อ๋อ เขารถมาไหลมาเยอะ
รถมาจากทางด้านอุโมงค์ถาวรวัฒน์ด้านคลองตันแหละครับ
อ๋อ
พอมาลงมาปุ๊บเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมายูเทิร์นส่วนหนึ่งก็เข้ามาตรง
ยูเทิร์นไปกลับตรงนู้นเหรอ
ยูเทิร์นไปพระรามเก้าครับเพราะรถที่มาจากคลองตันเขาไม่มีจุดที่จะไปเลี้ยวขวาเข้าเข้าไปพระรามเก้า
อ๋อมันก็เลยมีหลายแยกเลย
เขาเขาก็เลยลงอุโมงค์มาปุ๊บก็มาเหลือตรงจุดเดียวก็ยูเทิร์นส่วนหนึ่งก็ตรงไปด้านหลังหลังรามครับส่วนหนึ่งออกซ้ายมาถึงซอย ก็จะตันตรงนี้ช่วงช่วงเย็นนะครับ ประมาณสี่โมงถึงหกโมง ตันเยอะเพราะข้างในตรงนี้เป็นแค่ เลนเดียวครับแล้วซอยแยกตรงข้างหลังรามเยอะแล้วก็ออกมาจากมหาลัยรามกับการกีฬาประเทศไทยรถออกมาตัดเยอะ
ไม่ได้กรุงเทพกรีฑาแต่ไปอยู่เส้นไหนนะเส้นนี้
เนี่ยตรงทางเนี่ยตรง
ลงมานี่นะ
นี่ตรงขึ้นไปกรุงเทพกรีฑาเพราะจากกรุงเทพกรีฑาผมรถก็ยิ่งเยอะขยายได้ ใช่ครับ
แต่มันก็มีทางออกได้เยอะนะออกทาง ไอ้ศรีนครินทร์ออกนี่
ใช่ใช่ช่วงนี้ ช่วงระหว่างการก่อสร้างว่าน่าจะแล้วก็ระบายไปข้างหลังข้างหน้า
ครับผม คลิปนี้นะครับก็พาทุกท่านมาชมนะครับเอ่อเป็นเป็นการไลฟ์สดของทางท่านผู้ว่านะครับมาดูตรงบริเวณแยกนะครับบริเวณแยกที่ทางทางทางรองผู้กำกับฝ่ายจราจรนะครับและทางฝ่ายโยธานะครับและทางผู้ว่ามาดูกันนะครับว่าจะแก้ปัญหาการจราจรตรงนี้ได้อย่างไรนะครับอาจจะมีแผนในอนาคตหรือแผนที่จะทำสะพานนะครับข้ามนู่นข้ามนี่หรือทำอุโมงค์ข้ามไปข้ามมาอะไรอย่างนี้ครับตรงบริเวณนี้นะครับและทางทางตำรวจนะครับและทางรองผู้กำกับนะครับก็บอกว่าโอ้โหมันรถเลิศอะไรต่างๆมันเยอะนะครับมันเป็นมันมันเป็นแต่ผมว่ามันเป็นจุดที่ที่ที่แก้ปัญหาแบบแต่ว่าค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยากเพราะว่าผมอยู่กรุงเทพมหานครมาตั้งแต่เกิดแล้วนะครับบางจุดเนี่ย พอท่านหนึ่งเข้ามาพอเริ่มก่อสร้างพอเริ่มก่อสร้างมันก็จะยิ่งติดนะครับผมพอเริ่มก่อสร้างเสร็จมันก็จะยิ่งติดแล้วกว่าจะสร้างเสร็จผู้ว่าคนนี้ก็ไปแล้วผู้ว่าคนอื่นๆมาพอผู้ว่าคนอื่นมา มันก็แน่นอีกอะครับผมมันเหมือนว่าสิ่งก่อสร้างเนี่ยมันสร้างไม่ทัน ในช่วงสร้างก็ทำให้รถติดพอสร้างเสร็จมันก็ติดอีกนะครับเพราะทุกคนนู่นนี่นี่นั่นมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันเหมือนว่าสิ่งก่อสร้างเนี่ยมันสร้างไม่ทันนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะว่าเราอยู่ๆเราเราเป็นพวก adventure หรือเป็นพวกไอ้ X-Men หรือเนี่ยอยู่ๆไปหยิบสะพานมาตั้งเลยมันก็ได้ <laughs> มันก็มันก็ได้นะครับตั้งเลยตั้งเสร็จปุ๊บปุ๊บไปตั้งเสร็จไปไปไปผมก็ว่ามันบางจุดเนี่ย ทางทางดูดูจากสีหน้าของทางท่านผู้ว่านะครับก็ค่อนข้างจะหนักใจนะครับบางทีมันเหมือนว่า กทมเนี่ยมัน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 แออัดมันแน่นแล้วนะครับมันแน่นไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับแก้ยังไงมันแก้ยังไงมันก็แก้มันผ่านไปผ่านมามันก็มันก็จุกตัวอยู่แค่นั้นนะครับผมมันก็แก้ยากนะครับ <laughs> ประมาณอย่างนั้นครับผม เราเราไปดูคลิปกันต่อนะครับลองดูจากสักนิดหนึ่งนะครับ
ข้างหน้า
ถนนสามถนนครับจากนี้มาเป็นถาวรธวัฒน์ครับตรงนี้หลังรามรามยี่สิบสี่ขึ้นไปเป็นถนนหัวหมาก ผมเคยเสนอบอกอยากให้เป็นชื่อถนนเดียว
ชื่อถนนชื่อถนน
ใช่ครับ
งงเลยชื่อไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับชื่อชื่อถนนสายเดียวแต่แต่เป็นถนนสามสามสามชื่อ
สามชื่อ
ครับถาวรธวัฒน์คือจากอุโมงค์ขึ้นมาถึงตรงนี้เรียกว่าถาวรธวัฒน์ครับพอตรงนี้ขึ้นไปตรงเอแบบเรียกว่ารามยี่สิบสี่มาจากรามยี่สิบสี่ขึ้นไปศรีนครินทร์เรียกว่าถนนหัวหมาก
คุณผู้ชมครับก็สามชื่อในเส้นเดียวกันครับเรียกได้ว่า
เส้นเดียวกัน
อาจจะตอบคำถามคุณผู้ชมแบบงงๆกันสักนิดนึงครับ
แล้วตอนเย็นช่วงเย็น
เช้าปัญหาน้อยกว่าปัญหาช่วงเย็น
โอ้สร้างสะพานน้ำหนักเลยเนี่ย
ประมาณสองปี
กี่ปีนะ
สองปีเพราะว่ามันต้องการจราจรจัดหนักเลยแหละเพราะว่าเพราะทางมันเหลือแค่สองเลน
ตรงนี้มันแคบมากสองเลน
ครับ
อยากอยากให้มัน match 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 กับเวลาคืนคืนที่รามคำแหงนะฮะมันจะได้
อ่าต้องรออยู่นะนี่ยังยังยังไม่เสร็จสร้าง
ก็ครับผมก็ก็ดูนะครับดูจากสีหน้านะครับท่านผู้ว่านะครับก็มองครับผมแล้วก็ทางฝ่ายโยธาทางฝ่ายตำรวจเนี่ยก็พยายามนะครับพยายามทุกคนอารมณ์ดีครับผมในการที่จะแก้ปัญหาให้กับทางกทมนะครับแก้ปัญหาให้กับทางกทมแต่บางที ในตัวผังเมืองในตัวของการกระจุกตัวในอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันก็แก้ยากนะครับมันก็แก้ยากเนี่ยครับแต่ทุกทุกท่านนี่ก็ดูเหมือนเต็มที่นะครับเต็มที่นะครับก็คงต้องเก็บไว้เป็นเอ่อเป็นการบ้านหรือเก็บไว้ไปคิดกันต่อนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคครับ นะครับบางทีมันการแก้ปัญหามันก็มันบางทีก็อาจจะแก้ไม่ได้หรือแก้ได้ก็เปิดได้ดีเท่าที่สุดก็แค่ไหนก็แค่นั้นครับผมโอเค